สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพ้อกันอีกคือเก่าครับ มื้อนี้กับเมนู เมนูหยังแม่
ไก่
อึบไก่ครับ ไก่บ้านหรือไก่พันธุ์
ไก่บ้าน ไก่บ้าน
ไก่พันธุ์
ไก่พัง ไก่พัง
นี่ครับ ปรุงเครื่องเรียบร้อย คนให้มันเข้ากัน ปรุงเครื่องเรียบร้อยนะฮะ วันนี้เราก็ปิดฝาหม้อปั๊บ
รอให้เดือด
รอมันเดือดครับ
ไฟอ่อน
บ่แม่นไก่บ้านครับ อันนี้ไก่พันธุ์ คือได้ซื้อไก่พันธุ์มาเฮ็ดบุนี่
สิทานขาไฟ
เมนูวันนี้ครับ อึบไก่ครับนี่ หอมห่วยๆ เนาะ ปิดไว้ก่อนครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันตอนหม้อฟดพู้นแหล้วครับผม สิเป็นตาแซ่บส่ำใดจั่งมาติดตามกันเด้อ นี่แหละครับ เลาะบ้าน แห้งคักพี่น้องเอ้ย แห้งแล้ง ฝนก็บ่ตก เอาละครับ มาเบิ่งเมนูกันครับ ว่าสุกหรือยัง ได้ที่หรือยัง อันนี้หม้อยัง หม้อแกงปลา แกงปลาตั้งมื้อเช้านี่ครับนี่ โอ้ย เบิ่งครับ ไฟอ่อนๆ ไฟอ่อนๆ ขออนุญาตเปิดครับ โอ้โห ได้การครับ อึบไก่ ไก่พันธุ์ครับ มันจั่งบ่เหนียว บ่ได้ไก่บ้าน โอ้โห ตอนใหญ่ๆ จั่งซี้ เอ้ย เหตุผลที่เราต้องอึบไก่พันธุ์ครับ นี่ครับ บ่มีแข้วครับ แข้วบ่มีครับ ไก่บ้านเหนียวกินบ่ได้ครับนี่ ไก่บ้านเหนียวคัก ยำบ่ได้อะ เราปิดไว้ครับ ให้มันไปเปื่อยจักหน่อย คันโทรศัพท์รับกลิ่นได้นี่สิคักเลย มันหอมแฮงอีหลี ว้าว กินกับข้าวเจ้าฮ้อนๆ ครับนี่ ออกนอกบ้านบ่ได้ครับ ไปหน้าบ้านก็บ่ได้ กักบริเวณอยู่ส่ำนี้แหละครับ โอ้ นะครับ มันจะเป็นร้านแม่ หม่องแม่ขายของครับ เป็นพื้นที่ขายของ ขายของชำของแม่นะครับ ขายมาเกือบ 30 ปีแล้วครับนี่ มืด ย้อนแสง โอ้ เดี๋ยวก็เปื่อยเสร็จปุ๊บ เฮาก็ใส่พวกนี่ลงไปครับนี่ พวกใบกะเพรา เพิ่มกลิ่นเพิ่มหยังให้มันหอม เพราะว่าถ้าเฮาใส่ไปเรื่อยนี่ ใบกะเพรามันสิเฉา สิเหี่ยว มันสิสีสันบ่น่ากินนะ เฮาต้องใส่ตอนเฮาสิปรุงครับ นี่ ตอนใกล้สิปรุงหม้อก็จั่งใส่ลงไปอีกทีหนึ่งนะฮะ เพื่อว่าเพิ่มกลิ่น เพิ่มรสชาติ เพิ่มสีให้มันเขียวงามครับนี่ กะเพราข้างบ้าน เอา จั่งมาติดตามกันครับ หอมห่วยๆ ล่ะพี่น้อง เอา นะครับ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันครับพี่น้อง บาดนี้สุกได้ที่แล้วไป เปิดหม้อกันครับ ไก่ก็เริ่มได้ที่ละนะฮะ นี่ เริ่มสุก เริ่มหม้อก็เริ่มฟด เดี๋ยวให้น้ำบกลงจักหน่อย น้ำบกลงก็ปุ๊บก็ไก่เปื่อยแล้วก็เอาได้ เพราะว่าไก่พันธุ์มันแป๊บเดียวมันก็เปื่อยแล้วฮะ แป๊บเดียวเปื่อย สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็เป็นการวิธีการเฮ็ดอึบไก่แบบง่ายๆ สูตรทางลัดนะครับ บ่แม่นไก่ใต้น้ำเนาะ อันนี้คือเฮ็ดแบบคั่วแบบรวดเร็วเลยนะครับ แล้วพอให้น้ำบกปุ๊บ เฮาก็เติมน้ำจักหน่อย เพราะว่ามันสิมีรสชาติเค็มจักหน่อย เพราะว่าทีแรกเฮาปรุงเค็มไว้ ใส่น้ำหลายเพื่อที่จะตุ๋นไก่ให้มันเปื่อยนะครับผม แล้วก็พอน้ำบกลง เฮาก็เติมน้ำเข้าไป ก็เป็นอันว่าโอเคแล้วครับ รสชาติก็สิเริ่มนัวพอดี น้ำนัวไก่ก็สิออก น้ำที่เฮาเติมไว้ก็สิเริ่มได้นะครับ นี่ มื้อนี้เป็นคลิปวิธีการทำอึบไก่ครับ ในนี้ก็สิมีเครื่องเทศ ใบมะกรูด ข่า ตะไคร้นะครับ แล้วก็พวกเครื่องเทศ กระชายแหน่ พริกไทยดำแหน่ กระเทียมนะครับ แล้วแต่มักพริกแห้งพริกป่น ตำโขลกลงไปนะฮะ เอา
น่าจะสุกแล้วดิ
สุกแล้ว อันนี้เป็นวิธีการเฮ็ดให้เบิ่งคร่าวๆ นะครับผม สามารถเอาไปอะแดปหรือว่าปรับปรุงได้นะ ให้แม่ชิมเบิ่ง
แซ่บแล้วพอดี
พอดีแล้ว โอเค เชฟว่าแซ่บ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาใส่ใบกะเพราลงกัน ใส่ใบกะเพราลงนี่คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ นี่สิปิดละ ใส่ให้มันมีกลิ่น มีรสชาติความเผ็ดแสบร้อนของกะเพรานะฮะ
แซ่บๆ โอ้ ไฟอ่อนๆ นี่แซ่บอยู่
หอมใบกะเพราขนาดครับ ไก่พันธุ์ อย่างที่บอกครับ เหตุผลที่ไก่พันธุ์เพราะว่าพ่อยำบ่ได้ครับ ไก่บ้าน โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมนะครับผม เป็นวิธีการเฮ็ดอึบไก่แบบง่ายๆ นะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับคลิปช่องของเซลบ้านนอกพาทัวร์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆ มาอัปเดตกันครับ ขอบคุณครับ